อ้าวโอเคครับ พี่น้องชาว YouTube ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเป็น เขาเรียกว่าผานจานดูนะครับ นี่ มาดูว่าผานจานเป็นยังไง ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ารูปแบบที่ไถมันก็จะ มีความแตกต่างอยู่บ้าง แต่ก็ใช้ได้ พอกินอิ่มๆมาทำต่อ อยากให้มันเสร็จเร็วนะครับเลยรีบทำให้มันเสร็จ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง นะแต่ว่าทุลักทุเลนะครับ เพราะว่าดินเหนียวมาก เดี๋ยวแช่อันนี้ก็แช่น้ำหลายวันแล้วนะ แต่ว่าดินเหนียวจริงๆดินแบบโอ้เหมือนแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะมันเหนียวพิเศษอ่ะ ก็ลองไถดู โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เออเขาเรียกว่า อยากจะเปรียบเทียบก็ลองดูเทียบกับคลิปของผมได้นะครับ ผมมีทั้งหัวหมูแล้วก็หนึ่งจานนะครับไถเทียบกันนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าหัวหมูกินลึกครับ แต่ว่าถ้าเป็นผานจานมันจะลื่นกว่าไวกว่า แล้วก็ปรับตั้งง่ายกว่า หัวหมูนี่ขนาดปรับให้ตื้นนะก็ยังก็ยังกินลึกอยู่ แต่บางจังหวะมันก็จะเป็นแบบว่า ไม่เข้าไปเอาซะเลย เหมือนผมก็อธิบายไม่ถูกนะ มันต้องลองกันเอาเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ให้ถ่ายถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ